ก็โอเคปะ เนี่ยห้องโกโก้นะ หืม โอเคปะชอบไหมชอบไหมชอบไหมลูก โอ้ยอ้วกกินเลยหมานะ ชอบไหม นี่ก็ที่นอนเนี่ยนะอืม แค่เล่นเปล่า หืม แค่เล่นเปล่า ชอบเปล่า โอ้ยจะออกก็ตามอีกโอ้ยมุดหัวอุ้ยติดหัว อืมเอาวิ่งตามอีก เอาไปเก็บเอาไปเก็บแม่ปะ ไปเก็บแม่ อืมไป ลากไปเก็บ นี่ เดี๋ยวตรงที่ดินไว้ให้เขานอน ห้องนอนลูกทุ่งลูกทุ่งของโกโก้เดี๋ยวแม่มีตังค์ก่อนแม่จะให้เขาทุบประตู ไอ้นี่ให้หน่อยนะฮะโชคกับพี่ มันอยู่ด้วย เอาไปเก็บให้แม่หน่อยแล้ว อืม ไป ไป <laughs> โอ้ยลากสู้มันไม่ไหวแล้วไปทิ้งขยะแม่หน่อยเร็ว ร้อนร้อนเดี๋ยวแม่ทำงานต่อกันแล้ว <laughs> หัวหัวแม่ขก แม่เหรอ เที่ยง เอาปะเอาไหม ฟิว ฮะไปไหนวะ ฮะหายไปไหนวะ ฮะ <laughs> ฟิวระวังระวังระวังนี่นะลูก ร้อนร้อน เดี๋ยวแม่จะต้องตัดแต่งกิ่งอีกลูก อ้าวเสร็จแล้วพ่อมาช้าอุ้ยไปทำจะเสร็จแล้ว <laughs> ไปไหนอะ รถอยู่ทางนู้นอะข้างหน้า อ๋อ มานี่มานี่มานี่อ่ะแม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> กระโดดเป็นลิงเลย ครับผม ครับผมกินนมแล้วเมื่อกี้กินนมไปแล้วนะอืมนมก็กินพี่เกียวกินแล้ว ครับผมอืมนั่งลง นั่งลง ก็นั่งลง นั่งลงแม่บอกให้นั่งลง นั่นแหละเก่งมากขอบคุณครับ ครับครับผมอืม ครับผม เหนื่อยอะไรนักหนาว่างานก็ไม่ทำ <laughs> งานก็ไม่ทำเหนื่อยอะไรนักหนาฮะ เอาช่วยเออจะช่วยจะแกะอ่ะ แกะสิดึง ดึงสิลูกช่วย อืมช่วย <laughs> โอ้ยร้อน ก็กวนอย่าเพิ่งก็อยู่นั่นแหละ เอาไปคิวต่อกันดิ คิวต่อ มันชอบขุดนอนนุ่นดินนุ่นดินเย็นๆหน่อย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อให้เสร็จก่อน